รักส่องสว่าง Be Mine Be Yours ละครที่จะทำให้คุณได้เห็นแสงสว่างของความรักและความสวยงามของวัฒนธรรมภาคเหนือ อย่างวัฒนธรรมไทลื้อของเมืองน่าน ซึ่งมีรายละเอียดหลายอย่างที่แฝงอยู่ในคาแรคเตอร์ตัวละคร เสื้อผ้า สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆของเรื่อง ไทลื้อเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ตระกูลไทยอีกกลุ่มหนึ่ง อาศัยอยู่ในบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ชาวไทลื้อใน สิบสอง ปันนา มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทยยวนล้านนา ในยุคเก็บผักใส่ซ้า เก็บข้าใส่เมือง ชาวไทลื้อจาก สิบสอง ปันนาได้ถูกกวาดต้อนลงมาอยู่ในล้านนาจำนวนมาก ชาวไทลื้อนับถือศาสนาพุทธ และปฏิบัติตามจารีตประเพณีทางพุทธศาสนา ส่วนที่เราจะเห็นวัฒนธรรมไทลื้ออีกหนึ่งส่วนสำคัญคือ ประเพณีเกียงเปงหรือยี่เปง เป็นประเพณีที่เก่าแก่ในสมัยอาณาจักรล้านนา โดยคำว่า ยี่เปง เป็นภาษาล้านนา แยกได้สองคำคือ คำว่ายี่ หมายถึงเดือนสอง หรือเดือนยี่ตามที่คนล้านนาใช้เรียกเดือนพฤศจิกายน ส่วนคำว่าเปง หมายถึงพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คติความเชื่อเกี่ยวกับประเพณียี่เปงมีหลายอย่าง โดยเชื่อว่าเป็นการบูชาพระแม่คงคาที่ประทานน้ำมาให้เพื่อการเพาะปลูก เป็นการบูชารอยพระพุทธบาทริมฝั่งน้ำนมทานทีในคติทางพุทธศาสนา ซึ่งชาวบ้านมักเชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ปล่อยเสนียดจันไรต่างๆ แต่ในพื้นที่จังหวัดน่านนิยมใช้คำว่าเกียงเปง ซึ่งมีความหมายเดียวกับยี่เปงนั่นเอง